สวัสดีนะคะท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่ที่กระท่อมราชการบ้านรุนนะคะตำบลอโพนอำเภอบัวเชษนะคะวันนี้แอดก็มาเจอกับคุณน้องที่มาจากอำเภอปรางกู่นะคะศรีสะเกษนะคะมากับครอบครัวนะคะ ก็มาขอโชคขอลาภกับ หลวงปู่นะคะ แล้วก็บอกว่านะคะว่า ตนเองนั้นเคยขอ ดูดวงไว้นะคะบอกว่าจะมีโชคกับต้นไม้นะคะ ต้นไม้จะให้โชคนะคะก็เลยจะมาส่งตัวเลขที่ต้นไม้นะคะแอดก็เลยตามมานะคะ เดี๋ยวเราจะ ไปตามคุณน้องกันเลยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมไปส่องตัวเลขกับ ไปไปส่องตรงนู้นไปที่ต้นไม้
เก็บยังไงของเรา
อ๋ออันนี้ของ เอามาถวายแล้วบอก
เออถวายโดนแล้ว
อย่างโอ้มีโชคบอกเลยมาถวายเนี่ย
ก็
โชคดีแล้วเนาะได้มาถวายเนาะ โอ้ยังจำของตัวเองได้เนาะ นี่ต้นนี้แหละที่เข้ามาส่องกันจ้ะ
มองไม่ค่อยเห็นหรอกแต่
เอาลองมองดูเผื่อปู่ให้นะคะ
เนาะ
จ้ะเผื่อปู่ให้ เมื่อกี้เรามายังไม่เห็นเลยนะ อันนี้เหมือนเลขสี่เนาะใช่ไหม
เนี่ยนะ
จ้ะ ไม่มองไกลๆจากนี่เมื่อกี้เนี่ย มองไกลๆนะคะเมื่อกี้เห็น โอ้จริงๆเนี่ยนะมันมองในกล้องค่ะ เห็นไหม
เห็น
สี่กับสองเนาะ
แมน
อืม
อันนี้ก็สองเนาะ
นี่ก็สองชี้ดิ
เล็กๆเนี่ยนะ
จ้ะสองค่ะ แล้วลองส่องดูซิเผื่อจะมีโชคกับที่ต้นไม้
คุณวามีอยู่นะ
โอ้อ่ะส่องไป
นี่เหมือนคนยืนเนาะ เนี่ยเป็นลูกเหมือนคน
โอ้เออจริงๆเนาะนั่นหัวโอ้หนูพูดแล้วขนลุกเลยนะ ดู
อืม
มีหัวมีแขนมีขามีเนาะ
แม่น เนี่ย
เออ ใช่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 นะ นั่นขนลุกถึงหัวเลยเนี่ย
เนี่ย
ใช่ โอ้
เข้าไปอีก
นี่นี่นี่ นี่ในหัวเขานะคะนี่ก็แขนขาขาเขานะคะยืนอยู่เนาะ
อืม
เห็นเห็นตัวเลขบ้างไหมเนี่ย หรือ
เห็นแล้ว เห็นตัวเลขสองนี่แหละ
อ๋อเห็นแต่เลขสองตัวนี้บ่
สี่ก็เห็นอยู่ที่พี่บอก
เออสี่เนาะตรงที่
สี่สอง
สี่สอง
ตรงนี้ใช่ไหม
อ่ะลองดูนะเมื่อกี้เห็นสี่สองไปแล้วกับตัวคนยืนเนาะ
อืม
เห็นไหม
อืมไม่เห็นต้องอ้อม
ไม่เห็น อ้อมไปให้หมดเนาะ อ้อมไปให้หมดเนาะ อ่ะตรงนี้สิ เห็นไหมตรงนี้ เห็นไหม
ไม่เห็นเห็นแค่นั้น
ตรงนี้ไม่เห็น มีฝั่งนี้อีกนะนี่ตรงที่เขาทาแป้งกันอยู่ ที่คนเขา หากัน อ่ะเดี๋ยวจะไล่จากข้างบนเนาะ
เห็นแค่นั้นนะ
เห็นแค่นั้นเนาะเรามาดูที่เดิมเนาะ มั่นใจที่เดิมเนาะ
เป็นมะขาม
ต้นมะขามหวานของหลวงปู่จ้ะ ขยายนิดนึงเนาะ จะได้เห็นชัดๆเนาะ เมื่อกี้เห็นสองกับสี่เนาะ
ใช่
สองกับสี่แล้วก็ตัวคนยืนอยู่ ก็คงจะเป็นเลขนี้เนาะ เลขนี้แล้วเมื่อกี้เสียงเซียมซีได้ตัวไหนเมื่อกี้
สองสอง
สองสอง
อันนี้ก็สี่สองสองเนาะ
สี่สองสองเพราะมีสองสองตัวเนาะ
ใช่
ถ้าสามตัวก็เป็นสี่สองสองนะคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อวันนี้ก็ขอให้โชคดีเนาะ
จ้า
โอ้ก็เห็นแล้วค่ะคุณคุณแม่เนี่ย
อืม
เห็นเหมือนเขาเห็นเหมือนน้องเขาไหมเนี่ย ต้องเรียกน้องแหละเนาะ <laughs> ขออนุญาต
จ้า
เห็นไหม
ไม่เห็นเลย มันเปิดว่า เปิดเลย
น้องก็เห็นสองตรงนี้แล้วก็เห็นเป็นตัวคนตรงนี้และตรงนี้เป็นเลขสี่เนาะที่เห็นด้วยกันอันนี้ ก็มีสองอยู่สองตัวค่ะ สี่สองสอง ถ้า ถ้าสามตัวนะ
เนี่ย
อืมอืม
นี่สี่
นี่สี่อ่ะ
นี่สอง
นี่สองนี่สองอีกตัวหนึ่งตัวฝั่งนี้นะคะ เป็นสี่สองสองเนาะ
ตีเขาคือน่ะสามเจ็ดหรือมันเจ็ดสามเจ็ด
เออเออนี่เหมือนสามเจ็ดด้วย
สองเจ็ด
อ๋อมี
เนาะ
เห็นสามเจ็ดด้วยใช่ไหม
เออในสามเจ็ด
นี่สามนี่เจ็ดเนาะ
อ๋อคุณแม่ก็เห็นสามเจ็ดอีกอืม
เออเห็นสามเจ็ดนะ
ก็จะมีสี่สองสองแล้วก็ สองสองสามเจ็ดเนาะ
สามเจ็ด
อืม
อ๋อก็อย่าลืมไปเสี่ยงดูนะคะคุณแม่ อย่าลืมไปเสี่ยงเซียมซีดูนะคะเพราะว่า
ซื้อไว้แล้วสามเจ็ด
จะ โอ้ซื้อไว้แล้วใช่ไหมคะโอ้พอดีมาเห็นที่นี่อีกเนาะ
เออ
ไม่เห็นที่ตรงนี้อีก ก็จะโชคดีงวดนี้แหละเนาะ
จ้า
ขอให้โชคดีนะคะ มา กี่คนก็ให้โชคดีกันทุกคน
เออจ้าค่ะโชคดีค่ะ
ค่ะขอให้โชคดีทุกคน
ไม่เห็นเลขอะไรคะ
งวดที่ผ่านมาได้ไหมคะคุณแม่
ไม่ได้
ไม่ได้บ่
ซื้อไม่ได้ซื้อศูนย์
โอ
ไม่ได้เล่นศูนย์
้ จ้ะโอ้
งวดหน้า
อ่า
โอ้
ถืออยู่สามสิบบาทอันนั้นลูกชาย
เออ
จ้ะโอ
<laughs> เข้าไปจุด
้
งวดก่อนก็ถูก
ธูป
จ้ะจุดธูปเสียงทาย
จ้าคนจุดธูปเพิ่นโทรมาบอก
อืม
โอ้
ชาย
ลูกชายจุดธูปก็เลยได้ตามลูกชาย
จ้า จ้า
แต่แม่แม่มักเราให้ซื้อตาม ซื้อสองหกสองเจ็ดจ้ะ
อืมโอ้โหคุณแม่ก็เห็นเพิ่มเติมอีกใช่ไหมคะ
อะไร ห้า ไปห้าไป
ไป
เมื่อกี้สามเจ็ดเนาะคุณแม่บอกว่าสามเจ็ดเนาะตรงกับตัวเลขที่ซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะ สามเจ็ดสี่สองสองที่คุณน้องเห็นเมื่อกี้นะคะ
อืม
เห็นเห็นเพิ่มเติมอีกไหมเนี่ย เพราะว่ามันอยู่ที่ดวงเราเนาะ
จ้า
ดวงคนเราไม่เหมือนกันนะคะเห็นจะเห็นก็เห็นไม่เหมือนกันนะคะ
จ้า ใช่
จะเห็นก็เห็นไม่เหมือนกัน
จ้า
บางคนก็เห็นอีกตัวหนึ่งบางคนอีกตัวหนึ่งนะคะ
จ้าใช่แล้วเนาะไม่เหมือนกันเลย
จ้ะ เห็นไม่เหมือนกันอยู่ที่บุญวาสนาด้วยจ้ะ
เอ้ย เอ้ ยลูกหลานมาขอ ขอโชคขอลาภลูกเออลูกหลานก็ลำบาก
หลวงปู่สวงนะคะ มะขามหวานนะคะเนี่ยมะขามหวาน
อืม มะขามหวานเหรอเอ้ยหวานหวาน
จ้ะ
ลูกหลานขอโชคขอลาภ
ก็เมื่อกี้เห็นไปแล้วนะคะสี่สองสองแล้วก็ สามเจ็ดนะคะ สำหรับ
ห้า
ตัวเลขในวันนี้นะคะที่ แม่จากปรางกูแล้วก็ลูกสาวนะคะมาดูเมื่อกี้นะคะ ลูกสาวเห็นสี่สองสองนะคะคุณแม่เห็นสามเจ็ดนะคะ อันนี้ก็ยังเดินดูอีกนะคะ เดี๋ยวแอดก็จะมาสรุปตัวเลขให้กับท่านผู้ชมดูนะคะ ว่าตัวเลขที่คุณแม่จากปรางกูและก็ลูกสาวมาส่งที่ต้นมะขามหวานของหลวงปู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขกันนะคะเดี๋ยวจะไปเขียนตัวเลขให้นะคะ ค่ะเดี๋ยว นี่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดจะมาสรุปตัวเลขให้นะคะสำหรับคุณน้องที่มาจากปรางกูกับครอบครัวนะคะแล้วก็ได้บอกกับแอดนะคะบอกว่า เคยดูดวงมานะคะแล้วก็บอกว่าจะมีโชคกับต้นไม้นะคะต้นไม้จะให้โชคนะคะ วันนี้คุณน้องก็เลยมาที่กระท่อมละสังขารบ้านรุนนะคะแล้วก็มาขอโชคนะคะกับหลวงปู่นะคะก็เสี่ยงเซียมซีขึ้นไปไหว้ปู่แล้วก็เสี่ยงเซียมซีได้ สองสองนะคะเสี่ยงเซียมซีได้สองสองนะคะ แล้วก็มาเห็นที่ต้นมะขามหลวงปู่นะคะที่ต้นมะขามหลวงปู่เห็นสี่สองสองแล้วก็เห็นเป็นรูปคนยืนอยู่นะคะ แล้วก็มีของคุณแม่นะคะคุณแม่ของคุณน้องก็เห็นสามเจ็ดนะคะก็ตรงกับตัวเลขที่ซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะ ตรงกับตัวเลขที่ซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะอันนี้นะคะ ก็เป็นแค่แนวทางนะคะที่นำมาแบ่งปันให้ในวันนี้นะคะ สำหรับตัวเลขในวันนี้นะคะจากปรางกู่นะคะ ก็ให้ท่านผู้ชม พิจารณาดูนะคะ แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขที่ชอบหรือเปล่านะคะ ถ้าเป็นตัวเลขที่ชอบที่ใช่ถ้ามั่นใจนะคะ ถ้าชอบก็ตามได้นะคะ ไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะคะท่านผู้ชม ค่ะท่านผู้ชมสุดท้ายนี้นะคะแอดก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้ากับแนวทางใหม่ๆ แนวทางเด็ดๆ จากช่องน้องมิว channel นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ช่องน้องมิว channel นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ